งานนวัตกรรมที่ใช้ในการวิจัยเรื่อง การพัฒนาชุดกิจกรรมการสอนคณิตศาสตร์ เพื่อส่งเสริมทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ ด้านการนับจำนวน และการเปรียบเทียบสำหรับเด็กปฐมวัย ชั้นอนุบาลปีที่ สอง อายุ สี่ถึงห้า ปีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ สื่อออนไลน์จากโปรแกรม PowerPoint นะคะ โดยผู้วิจัยนะคะจัดทำสื่อนี้ขึ้นนะคะ เอ่อ เพื่อที่จะใช้เป็นแบบฝึกทักษะสำหรับเด็กนะคะ โดยให้เด็กได้นับจำนวนและเปรียบเทียบสีจากเกมนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งเกมนี้นะคะ ผู้ทำวิจัยนะคะได้ตั้งชื่อว่าเกมทายภาพนับจำนวนนะคะ และ คิว อาร์ Code ข้างๆนะคะ จะเป็น คิว อาร์ Code ของไฟล์โปรแกรมหรือว่าไฟล์สื่อนี้นะคะ ที่ผู้ผู้วิจัยได้จัดทำขึ้นค่ะ ค่ะ และสื่อชนิดที่สองนะคะ เป็นสื่อของจริงค่ะ โดยจากภาพนะคะจะเป็นสื่อ จากภาพซ้ายมือนะคะ จะเป็นชุดกิจกรรมจากอุปกรณ์การเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสี ไม้บรรทัด หรือว่าดินสอนะคะ อุปกรณ์การเรียนผู้วิจัยนะคะ ก็นำมาเป็นสื่อของจริงในการจัดทำให้เด็ก ในด้านการนับจำนวน หรือว่าการเปรียบเทียบนะคะ ส่วนด้านขวามือนะคะ จะเป็นชุดกิจกรรมจากของใช้ในชีวิตประจำวันของเด็กค่ะ โดยจะเป็นแป้ง ขวดน้ำ แก้วน้ำ แล้วก็ผ้าเช็ดหน้าของเด็กนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นชุดกิจกรรมจากของเล่นนะคะ ซึ่งจะเป็นภาพทางด้านซ้ายมือนั่นเองค่ะ ซึ่งของเล่นนะคะจะคู่กับเด็กอยู่แล้วนั่นเองค่ะ แล้วก็นำสิ่งที่ อยู่ใกล้ตัวเด็กนะคะ อยู่รอบๆตัวเด็กมาเป็นสื่อที่ให้เด็กได้เรียนรู้ค่ะ ด้านขวามือนะคะจะเป็นชุดกิจกรรมจากโมเดลที่ปั้นจากแป้งโดนั่นเองค่ะ ผู้วิจัยนะคะได้จัดทำแป้งโดขึ้นมาจากการใช้แป้งข้าวเหนียวนะคะ แป้งข้าวโพดค่ะ และกาวนั่นเองค่ะ ซึ่งจะปลอดภัยกับเด็กนะคะ ค่ะ และจากสื่อของจริงนะคะ และสื่อออนไลน์นะคะ ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะ การประเมินที่ใช้นะคะ จะใช้เป็นการประเมินภาคปฏิบัติจากการทำกิจกรรมของเด็กนะคะ การใช้โปรแกรมออนไลน์ หรือว่าการทำกิจกรรมในห้องที่ให้เด็กนะคะ ได้นำของใช้ในชีวิตประจำวันของเล่น หรือว่าสื่อที่ครูได้จัดทำนะคะ มาใช้เป็นสื่อกลางในการพัฒนาทักษะพื้นฐานด้านคณิตศาสตร์ของเด็กในด้านการนับจำนวนและการเปรียบเทียบนั่นเองค่ะ และยังประเมินจากแบบทดสอบนะคะที่อยู่ใน อีพอร์ต นั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะเป็นตัวอย่างแบบทดสอบที่ผู้วิจัยใช้ประเมินเด็กในเรื่องวิจัยนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ